เส้นทางไปสู่อบายภูมิ มนุษยโลก เทวโลกและพรหมโลกนั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคน ภพทั้งสามจัดเป็นคุกขนาดใหญ่ ที่คุมขังสัตว์โลกเอาไว้ โดยการเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย ที่เต็มไปด้วยทุกข์นานับประการ แต่เส้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน และที่สุดแห่งธรรม มีอยู่เพียงเส้นทางเดียว ที่เรียกว่าเอกายนมรรค ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียว และเป็นเส้นทางเพื่อความหลุดพ้น โดยเริ่มต้นในศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นแหล่งรวมของความรู้และความบริสุทธิ์ ที่มาควบคู่กับความสุขภายใน จะเข้าถึงได้ต้องปรับกาย และใจให้เบาสบาย ให้ถูกส่วน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อใจหยุดได้ถูกส่วน ใจก็จะรวมวูบตกศูนย์เห็นเป็นแสงสว่าง เห็นเส้นทางสายกลางภายใน โดยผ่านดวงธรรมต่างๆผ่านกายภายใน จนกระทั่งเข้าถึงองค์พระธรรมกาย ฉะนั้น เมื่อเราทราบกันอย่างนี้ดีแล้ว ก็ให้ลูกทุกๆคน ตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ เพราะเราจะได้ทำพระนิพพานให้แจ้งกันทุกๆคนนะจ๊ะ มีพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ในปฐมชนสูตรว่า ดูก่อนพราหมณ์ โลกนี้ถูกชราพยาธิและมรณะ ครอบงำอยู่ เมื่อโลกถูกชราพยาธิมรณะครอบงำอยู่เช่นนี้ ความสำรวมทางกาย ทางวาจา และทางใจในโลกนี้ ย่อมเป็นที่ต้านทานเป็นที่หลีกเร้น เป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นที่พึ่งของผู้ที่ละโลกไปแล้ว สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หรือแม้สังขารร่างกาย ที่เราอาศัยอยู่นี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ล้วนต่างก็บ่ายหน้า ไปสู่ความเสื่อมสลายด้วยกันทั้งนั้น เหมือนดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออก และบ่ายหน้าไปสู่ทิศตะวันตก ความเสื่อมเริ่มตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัยและปัจฉิมวัยไปตามลำดับ ดวงตาที่เคยชัดเจนแจ่มใส มองอะไรได้สวยงาม ก็กลับฝ้าฟางลง หูที่เคยได้ยินเสียงดังฟังชัด ก็กลับหนวกตึง ไม่ค่อยชัดเจนดังเดิม เส้นผมที่เคยดกดำเป็นเงางาม ก็ค่อยๆเปลี่ยนสีและหลุดร่วงไป ฟันที่เคยมั่นคงแข็งแรง ก็ค่อยๆโยกคลอน หลุดร่วงไปทีละซี่ ผิวพรรณที่เคยเนียนนุ่ม เต่งตึง ก็กลับเหี่ยวย่น เป็นริ้วรอยหยาบกร้าน จนกระทั่งที่สุดก็หมดลมหายใจ แล้วล้มหายตายจากกันไป ทุกชีวิตล้วนตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ถูกความชรารึงรัด ถูกความเจ็บครอบงำ และถูกความตายตามกำจัดอยู่ตลอดเวลา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เพราะฉะนั้น จะแสวงหาสาระจากสิ่งเหล่านี้นั้นไม่ได้เลย เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยกันอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น บุญบารมีที่เราสั่งสมไว้ดีแล้ว และพระรัตนตรัย ที่เราได้เข้าถึงนั่นแหละ จึงจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา และสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างแท้จริง สามารถพึ่งท่านได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า แม้กระทั่งยามป่วยไข้ นอนอยู่บนเตียงของคนป่วย หรือช่วงคับขัน ที่เราจะต้องละจากโลกนี้ไป สิ่งเหล่านี้แหละ ที่จะสามารถเป็นที่พึ่ง และที่ระลึกให้กับเราได้ เมื่อละจากโลกนี้ไป ก็จะไปอย่างผู้มีชัยชนะ เหมือนกับเรื่องที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ย้อนไปเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าภักขุณะ ได้เกิดอาพาธหนัก ต้องนอนซมอยู่บนเตียงเพราะวิบากกรรมเก่า พระอานนท์พุทธอุปถาก ได้ทราบข่าวการอาพาธของท่าน จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และกราบทูลให้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภักขุณะเถระ ได้เกิดอาพาธหนัก ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ในพระเถระ ได้โปรด เสด็จไปเยี่ยมท่านด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณียภาพ ครั้นพอเวลาเย็น ก็เสด็จออกจากที่หลีกเร้น ได้เสด็จเข้าไปเยี่ยมพระเถระถึงที่พัก เมื่อพระเถระเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาเยี่ยม ก็รู้สึกตื้นตันใจ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ จึงโน้มตัวจะลุกจากเตียง เพื่อจะปูลาดอาสนะทำการต้อนรับ แต่พระพุทธองค์ตรัสห้ามก่อนว่า อย่าเลยภักขุนะ เธออย่าลุกขึ้นจากเตียงเลย เราจะนั่งบนอาสนะที่พวกภิกษุปูลาดไว้แล้ว ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทับนั่งแล้ว ก็ตรัสถามด้วยความห่วงใยว่า ดูก่อนภักขุนะ เธอพอทนได้อยู่หรือ สุขภาพของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ทุกขเวทนาบีบคั้นเธออยู่หรือ อาการไข้ลดลงทรงอยู่ หรือกำเริบหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสถาม ด้วยความห่วงใยแล้ว พระเถระก็กราบทูลในเสียงอันแหบเครือว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทนไม่ไหวแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ สุขภาพแย่ลง ทุกขเวทนาข้าพระองค์ได้กำเริบหนักยิ่งขึ้น อาการได้ทรุดหนักลงเรื่อยๆ ไม่บรรเทาเบาบางเลย พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ลมกล้าเหมือนดังศัตรา ได้เสียดแทงศีรษะ ประหนึ่งถูกชายหนุ่มผู้มีกำลังมาก เอามีดโกนอันคมกริบ เฉือนที่ศีรษะ หรือประหนึ่งถูกชายหนุ่มผู้มีกำลังมาก เอาเชือกผูกศีรษะแล้วขันชนะ ทำให้ข้าพระองค์ปวดศีรษะมากและทุกข์ทรมานอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์แทบทนไม่ไหว ทุกขเวทนากำเริบหนัก ลมมีกำลังกล้าเหมือนนางสัตราอันคมกริบ แต่เสียดแทงท้องของข้าพระองค์ เหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือของเขาใช้มีดอันคมกริบ ชำแหละเนื้อโค ชำแหละท้องโคครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อน ที่เกิดขึ้นในการข้าพระองค์นี้ มีประมาณยิ่ง เหมือนชายหนุ่มผู้มีกำลังสองคน จับบุรุษผู้ไม่มีเรี่ยวแรง ที่แขนทั้งสอง และย่างไฟที่หลุมถ่านเพลิงฉะนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงมีพระมหากรุณาอันไม่มีประมาณ ทรงสอดญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ ตรวจดูจริตอัธยาศัย อธิมุตและธาตุของพระเถระแล้ว ก็ทรงทราบโดยพุทธญาณว่า พุทธบุตรรูปนี้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยของพระโสดาบัน เพียงแค่ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม กับจริตและอัธยาศัยเท่านั้น ก็จะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ จากนั้นก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระเถระ ซึ่งเป็นประดุจธรรมธารา ที่ชโลมใจของพระเถระให้ชุ่มเย็น เมื่อใจของท่านเริ่มสงบนิ่ง ปล่อยวางความรู้สึกทางด้านร่างกาย ที่กำลังถูกทุกขเวทนา รุมเร้าอย่างหนัก และปล่อยใจดิ่งเข้าสู่ภายใน ในที่สุดท่านก็เข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงกายในกาย จนกระทั่งเข้าถึงและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกายธรรมพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันบุคคล มีผิวพรรณวรรณะผุดผ่องขึ้นมาทันที เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จกลับไปได้ไม่นาน พระเถระผู้ถูกทุกขเวทนา รุมเร้าอย่างหนัก ก็ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบ ส่วนพระอานนทเถระ ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด จึงนำเรื่องทั้งหมด ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สดับแล้ว ก็ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ผิวพรรณของพระคุณบุตรของเรา จะไม่ผ่องใสได้อย่างไร เมื่อก่อนบุตรของเรายังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำ แต่บัดนี้จิตของพระคุณบุตรของเรา ได้หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์เบื้องต่ำ เพราะได้สดับพระสัทธรรม ดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมโดยกาลอันควร และการพิจารณาใคร่ครวญ เนื้อความแห่งธรรมนั้น ย่อมมีประโยชน์อันไพบูลย์และมีอานิสงส์6ประการ ซึ่งพระองค์จะตรัสถึงอานิสงส์ทั้ง6ประการอย่างไรนั้น ก็ให้เรามาติดตาม รับฟังกันต่อในตอนต่อไปนะจ๊ะ จากเรื่องราวที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังมานี้ ย่อมเป็นเครื่องยืนยัน ให้เรามั่นใจได้ว่า เราเกิดมาเพื่อแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง และเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานก็เป็นสิ่งมีอยู่แล้ว ภายในตัวของพวกเราทุกๆคน โดยเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เหนือสะดือขึ้นมา2นิ้วมือ แต่วิธีการทำใจหยุดนิ่งเฉยๆคนที่ทำไม่ได้ ก็มีแต่คนที่ตายไปแล้ว คนบ้าและคนที่ไม่ได้ทำ ส่วนคนดีๆอย่างพวกเราน่ะล้วนทำกันได้ทั้งนั้น ถ้าหากได้ทำเราก็ทำได้ที่ยังทำไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้น ให้มันทำความเพียรกันไปทุกๆวัน แล้วเราก็จะสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ